สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะอยู่กับสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอบจโคราชอยู่กันที่สวนสัตว์นครราชสีมา แล้ววันนี้เกดนะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกิจกรรมดีๆของน้องๆนักเรียนโรงเรียนในสังกัดของอบจโคราชของเรากันค่ะถ้ากิจกรรมดีๆนั้นเป็นอย่างไรติดตาม ไหนได้เลยค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อาคารศูนย์ฝึกอบรมนะคะที่ Jungle Home Camping นั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของน้องๆนักเรียนสังกัดอบจโคราชประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขาดไม่ได้เลยสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้นะคะกับท่านวิทยากรตอนนี้เราอยู่กับท่านวิทยากรนะคะอาจารย์พนมรอดสันเทียอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำอยากให้อาจารย์ได้พูดคุยนะคะถึงโครงการแล้วก็กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นตลอด
ครับ
สามวันสองคืนกับน้องๆนักเรียนอบจหน่อยค่ะว่าเรามีกิจกรรมดีๆอะไรกันบ้างในวันนี้ค่ะ
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สี่ ด้านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ โดยเราเน้นด้านที่ สี่ ด้านความเป็นพลเมืองดีนะครับ เพื่อให้เด็กๆนั้นได้ปฏิบัติตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพราะว่าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นการอยู่ในสังคมเนี่ยถ้าหากเราไม่มีความรู้ในการอยู่สังคม มันจะทำให้การความเป็นอยู่ของเราในค่อนข้างยุ่งยาก เพราะเด็กจะไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตนอย่างไร ซึ่งเราก็จะแบ่งการเรียนรู้ออกเป็นฐานนะครับ
ค่ะ
จะให้เด็กเรียนรู้ในฐานแรกก็คือพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนั่นคือต้องการให้เขารู้หน้าที่ของเขาว่าเขาอยู่ในเมืองที่เป็นประชาธิปไตยเขาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร มีสิทธิ์มีเสียงด้านใดบ้าง อะไรคือสิทธิของเขา
ค่ะ
อะไรคือสิทธิของผู้อื่นนะครับ แล้วฐานต่อไปก็จะเป็นฐานจิตอาสา เพื่อต้องการให้เด็กๆเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจฝึกให้เด็กๆรู้จักการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเพื่อทำให้สังคมของตนเองนั้นโดยเฉพาะสังคมครอบครัวซึ่งเป็นสังคมหลัก ที่จะขยายไปสู่สังคมใหญ่คือประเทศชาติได้มีคนที่เสียสละอย่างนี้เพิ่มขึ้นเป็นการพัฒนาประเทศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอีกฐานหนึ่งนะครับเป็นพลเมืองดิจิทัลนะครับซึ่งในฐานนี้เด็กๆยุคนี้ต้องเรียนรู้และรู้เท่าทันสื่อเพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติตนกับโลกที่เป็นจริงและก็ไม่หลงเป็นเหยื่อสื่อออนไลน์เขาจะ ทำตัวเองให้มีความสุขแล้วก็ใช้สื่ออย่างเกิดประโยชน์และมีคุณค่าต่อตนเองและผู้อื่นไม่เป็นการทำลายผู้อื่นนะครับ
ค่ะ
และฐานสุดท้ายก็คือฐานคุณธรรมจริยธรรมซึ่ง จะเน้นให้เด็กๆรู้จักหน้าที่ตนเองและก็สิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับตนเองและผู้อื่นทำอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย จะส่งผลต่อผู้อื่นและสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นเขาเรียกว่าการสร้างมิติทางสังคมร่วมกันโดยใช้หลักคุณธรรมจริยธรรมมาเป็นตัวใช้ในการดำเนินชีวิตของเด็กๆให้มีความสุขครับซึ่งโครงการเหล่านี้นะครับ ก็ได้ทำมาปีนี้เป็นปีที่สามนะครับก็เพิ่งนำมาใช้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเป็นที่แรกที่ไม่ได้ดูแลโดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ
อยากให้อาจารย์พนมได้ฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆนักเรียนในสังกัดที่ไม่ได้มาเป็นตัวแทนในวันนี้หน่อยค่ะว่าเราสามารถที่จะใช้ในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยในด้านใดๆได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
สำหรับน้องๆที่ไม่ได้เป็นตัวแทนมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับน้องๆสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองโดยใช้ความเป็นพลเมืองดิจิทัลได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของเรา search เข้าไปใน Google อะไรบ้างที่จะส่งผลให้เราเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมอะไรบ้างที่จะส่งผลให้เราก้าวหน้าในชีวิตการปฏิบัติตนอย่างไรที่จะส่งผลดีต่อครอบครัวต่อสถานศึกษาต่อประเทศชาติน้องๆสามารถเข้าไปศึกษาได้และถ้ามีโอกาสคาดว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาน่าจะสานต่อโครงการนี้น้องๆก็อาจจะได้เป็นตัวแทนเข้ามาทดสอบกิจกรรมต่างๆแทนเพื่อนๆทั้งสามคนที่ได้ถูกส่งมาเป็นตัวแทนในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะนะคะในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะท่านวิทยากรนะคะอาจารย์พนมรอดสันเทียด้วยนะคะแล้วก็โครงการดีๆอย่างนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาของเราคิดว่าน่าจะมีปีต่อๆไปแล้วก็จะมีในส่วนเขาเรียกว่าวิธีการดำเนินโครงการเนี่ยจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามในปีต่อๆไปด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราเจอเจอกันในกิจกรรมต่อๆไปของอบจ.โคราชกันต่อค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กันอีกหนึ่งฐานกิจกรรมนะคะเราก็มีน้องๆนักเรียนนะคะซึ่งอยู่ในฐานกิจกรรมนี้จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะเดี๋ยวขอต้อนรับเลยค่ะน้องแซบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าเรามาถามกันหน่อยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ฐานอะไรเอ่ย
ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ฐานที่หนึ่งครับพลเมืองดิจิตัลครับผม
ค่ะตอนนี้อาจารย์วิทยากรเนี่ยให้น้องๆทำอะไรกันบ้าง
อ๋อตอนนี้กำลังให้ทำเป็นแผนผังครับหัวข้อ
อืม
ที่ว่าจง บอกวิธีการเสริมสร้างความปลอดภัย ในการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆครับผม
นี้เราอยากฝากอะไรบอกถึงเพื่อนๆน้องๆบ้างว่าไอ้ฐานที่เรามาเข้าตอนนี้สามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันของเรา
ครับผมฐานที่มาเข้าในวันนี้นะครับก็ทำให้เราได้รู้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับเช่นฐานดิจิตอลอย่างนี้ครับผมคือเสริมสร้างเรื่องความปลอดภัย
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ถูกต้องหรือใช้ สื่อเทคโนโลยีไปในทางที่ถูกครับผม
อ๋อ
ครับ
นะคะแล้วก็หวังว่าในโครงการต่อๆไปอาจจะได้เจอน้องแสบอีก
เจอเจอทุกโครงการแน่นอนครับ
<laughs> เจอกันทุกโครงการแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้น้องๆไปทำกิจกรรมกันต่อละกันนะคะต้องขอบคุณน้องแสบด้วยเนาะขอบคุณมากเลยัค่ะ
ครับผม ครับผม ขอบคุณคร บครับผม
ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราพากันมาอยู่กับอีกหนึ่งฐานกิจกรรมนะคะที่น้องๆโรงเรียนสังกัดอบจได้มาเข้าฐานในวันนี้ด้วยนะคะแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ฐานกิจกรรมอะไรเอ่ย
ครับตอนนี้อยู่ที่ฐานที่สองนะผมชื่อฐานว่าพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยครับผม
เราอยากที่เขาเรียกว่าอยากจะบอกพี่ๆน้องๆโรงเรียนในสังกัดอบจหน่อยไหมว่าที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เราสามารถนำเขาเรียกว่าความรู้จากฐานเนี่ยไปใช้เขาเรียกว่าในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้าง
ครับตรงฐานนี้นะผมเราสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างครับผมคือความสามัคคีสามารถเอาไปปรับใช้ในโรงเรียนเราได้ครับผม
ค่ะ อืม
ในการทำความสะอาดโรงเรียนต่างๆมีการใช้หลักการเมืองการปกครองคือการเลือกตั้งประธานนักเรียนครับผมสามารถเอาไปปรับใช้ในโรงเรียนได้เพราะว่าเรายังอายุถึงสิบแปดปีผมยังเลือกตั้งไม่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อเราก็เลยต้องเขาเรียกว่าใช้วิถีประชาธิปไตยภายในโรงเรียนอันนี้สำคัญเลยเรื่องของการเลือกตั้งเกี่ยวกับประธานนักเรียนต่างๆเนาะก็เป็นการฝึกในเรื่องของการใช้วิถีประชาธิปไตยให้กับโรงเรียนด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะอยากให้น้องแม็กฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆที่ได้ที่ไม่ได้มาร่วมโครงการดีๆอย่างที่เราได้มาบ้าง
ครับผมคนที่ไม่ได้มาผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมโอกาสหน้ามีใหม่ครับผมบางทีกิจกรรมนี้ปีหน้าอาจจะมีได้นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เรียกได้ว่าสนุกมากเลยครับผมเหมือนอยู่บ้านเลยครับผมมีกิจกรรมให้เล่นมากมายครับผมกิจกรรมตอนนอนก็ไม่ดึกด้วยครับผมได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้รับเพื่อนใหม่ๆด้วยครับ
อืม อืม ค่ะ โอเคนะคะนี่คือความรู้สึกจากน้องๆโรงเรียนในสังกัดของอบจโคราชที่ได้มาร่วมในส่วนของฐานนี้ด้วยนะคะต้องขอบคุณน้องแม็กด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กันอีกหนึ่งฐานกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในโครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะคะของน้องๆนักเรียนสังกัดอบจโคราช แล้ววันนี้เราอยู่กับตัวแทนน้องๆนักเรียนอีกหนึ่งคนในฐานที่สามนะคะก็คือจิตอาสานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกับน้องแพนเค้กกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาอย่างนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ฐานอะไรเอ่ย
ตอนนี้อยู่ฐานที่สามค่ะฐานจิตอาสาค่ะ
ค่ะ ฐานจิตอาสาแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะอาจารย์เขาให้โจทย์ในการทำอะไรบ้างวันนี้
ค่ะกลุ่มหนูนะคะ ก็ได้โจทย์ทำไมสังคมต้องมีจิตอาสาค่ะ
อืม
แล้วอาจารย์ก็ให้มาช่วยกันคิดว่าค่ะว่าทำไมสังคมเราต้องมีจิตอาสาค่ะ แล้วพวกหนูก็ทำเป็น mind mapping ค่ะ แล้วก็จะออกไป present ค่ะ
ออกไป present ที่หน้าชั้นเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากให้เราเนี่ยน้องแพนเค้กเนี่ยได้ฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราหน่อยสามวันสองคืนเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย
ค่ะ
อ่า
ก็สำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้มาค่ายในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียดายเลยค่ะ เพราะว่าในปีต่อไปนะคะ พวกเราก็ยังจัดค่ายอยู่ค่ะ ก็ค่ายนี้ดีมากเลยค่ะ พี่วิทยากรก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ ให้คำแนะนำคำสอนดีดีมากเลยค่ะ ส่วนพี่ๆน้องๆในค่ายนะคะ เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ก็ครั้งหน้าก็อย่าลืมมากันนะคะ
ได้นะคะรับรองว่าอบจโคราชนะคะติดตามกันได้เลยกับกิจกรรมดีๆกับโครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะคะปีต่อๆไปเนี่ยก็จะมีวิธีการที่เขาเรียกว่าพาน้องๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมปีปีหน้าเนี่ยอาจจะได้เจอน้องแพนเค้กอีกก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะโอเคถ้างั้นในวันนี้เดี๋ยวขอบคุณน้องแพนเค้กไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราให้น้องๆได้ทำกิจกรรมกันต่อในฐานที่สามกับจิตอาสานั่นเองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ฐานที่สี่นะคะคุณธรรมจริยธรรมการเป็นผู้นำเยาวชนนั่นเองวันนี้เรามีน้องๆตัวแทนนะคะจากโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาจะมาพูดคุยกับเราด้วยและตอนนี้น้องจังอยู่ข้างๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องจัง
สวัสดีครับผมสวัสดีใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานอะไรเอ่ย
ฐานคุณธรรมจริยธรรมการเป็นผู้นำเยาวชนครับ
ฐานเป็นผู้นำเยาวชนและตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะในฐาน
กำลังทำใบ ใบงานประกอบฐานที่สี่ครับผมเป็นใบงานความรู้ที่เราจะจดและเขียนลงไปในกระดาษแล้วไปนำเสนอที่หน้าชั้นครับ
ไปนำเสนอที่หน้าชั้นใช่ไหมคะทีนี้อยากให้น้องน้องจังเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆหน่อยที่ไม่ได้มาเป็นตัวแทนในการเข้าร่วมกิจกรรมกับเราเพราะว่าในปีต่อๆไปเนี่ยต้องบอกว่าอบจโคราชเนี่ยมีการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกแน่นอนทีนี้อยากให้น้องจางได้ฝากถึงเพื่อนๆอบจหน่อยว่า เราสามารถที่จะใช้คุณธรรมจริยธรรมในด้านต่างๆที่เราไปเข้าฐานเนี่ย ได้ยังไงบ้าง
ฝากถึงเพื่อนๆเลยนะครับผมความซื่อสัตย์เลยนะครับความซื่อสัตย์ของพวกเรานั้นจะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราหากเราซื่อสัตย์และยอมรับความเป็นจริงเราก็จะสามารถอยู่ได้ทุกที่ในบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในครอบครัวสังคมโลกภายนอกต่างๆหากเราเป็นคนซื่อสัตย์และจริงใจ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดตามมากับเราครับผม และในเรื่องเคารพนะครับผม ความเคารพนั่นก็คือเราต้องเคารพพวกกฎต่างๆ ที่มีไว้อย่างเช่นกฎหมายหรือกฎจราจร
อืม
ในการขับรถนั้นควรสวมใส่หมวกกันน็อกขับรถไม่เกินความเร็วที่มีป้ายกำหนดตามเส้นทางชุมชน
ค่ะ
เส้นทางถนนใหญ่นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ในเวลาที่รถกำลังจะเลี้ยว หรือรถอาจจะมองไม่เห็นเราอย่าไปเบียดอย่าไปแทรกนะครับ
อืม
เพราะอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตต่อผู้ขับได้ครับผม
อ๋อนะคะก็พูดง่ายๆว่าเหมือนกับว่าอ่าเราต้องเคารพกฎกฎหมายบ้านเมืองแหละ
ครับผม
เนาะอันนี้สำคัญเลยแล้วก็กฎระเบียบของโรงเรียนต่างๆด้วยใช่ไหมคะโอเคนี่ก็ถือว่าเป็นน้องๆตัวแทนอีกหนึ่งคนเลยนะคะที่ได้มาพูดคุยกับเราในเรื่องของการเป็นผู้นำนะคะด้านของการเป็นผู้นำเยาวชนด้วยต้องขอบคุณน้องจันไว้ณโอกาสนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในช่วงของกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ